ที่ทุกคนในประเทศนี้จะเป็น คนที่เสมอภาคเท่าเทียม ค่ะวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมา ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้อยากจะนำ โคดที่ ปู่ทวดของเรา ปู่เตียง สิริขันธ์ได้พูดไว้นะคะ เขาต่อสู้มาตลอด โดนหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ โดนหา ว่าทำลายประเทศ โดนอุ้มฆ่าโดนอุ้มหาย ถึงตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แต่สิ่งที่ยังหลงเหลือไว้
standby อยู่นู่นแล้วรถไป
คือ
ขับไปแล้วใช่ไหม
การประพฤติ และอุดมการณ์ของเขาค่ะ เรายังยึดมั่นในอุดมการณ์ของปู่เตียง สิริขันธ์และวันนี้เราจะนำอุดมการณ์มาถ่ายทอดให้ดังอีกครั้งค่ะ
มันจะไม่ไปยังไม่แน่ใจเลยเนี่ย ก็คนขับ
ข้าพเจ้าต้องการให้ทุกคนบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นราษฎรเสมอหน้ากันหมด ปราศจากความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ความเป็นราษฎรจึงเป็นอุดมคติที่ข้าพเจ้าบูชา ขอบคุณค่ะ